ทีหกเจครับ
อ่าเป็นยังไงวันนี้จะมาโชว์เรื่องอะไรครับเครื่องบินลำนี้เป็นยังไงครับผาดโผนยังไงครับ
สวัสดีวะ เออเมื่อเมื่อลองบินรอบวงกลมเฉยๆลองซ้ายขวาหัดให้มันแข็งครับ
ลอง อ๋อเพิ่งคือเราผลิตมาใหม่
ครับ
ผลิตมาใหม่ก็ลองมาทดสอบดูใครเป็นโค้ชครับผม
ครับ ครูบุตรดาครับ
ผอ.บุดาสิครับคุณอย่าติดคุณในติดครูนะครับเป็นผ
อ่า
ไม่เกี่ยวผมไม่เกี่ยว
อ. ดูครับไม่ใช่ผอ.นะครับอันนี้เป็นคนเกี่ยวหญ้ามาใช่ไหมครับผม ดูดูครับคนเกี่ยวหญ้ามาดูเครื่องบินของลูกๆนะครับอันนี้น้ำหนักเท่าไหร่ครับผม ใหญ่มากเลยครับน้ำหนักเท่าไหร่ครับนี่ กี่กิโลครับ
ประมาณเลยประมาณเลย
ประมาณกี่กิโลครับท่าน
สามกิโลครับ
ประมาณสามกิโลนะครับแนะนำตัวเองครับชื่ออะไรครับ
สหรัฐบุษราครับ
มไหนครับ
มห้าครับ
มห้าวันนี้จะมาโชว์เครื่องบินใช่ไหมครับ ทีมทีมทั้งสามคนใช่ไหม
ครับ
อันนี้จะไปแข่งที่ไหนครับนี่
ร้อยเอ็ดครับ
ไปแข่งที่ร้อยเอ็ดเนาะเขาเรียกว่าเครื่องบินประเภทอะไรครับนี่
เครื่องบินสี่ช่อง
อะไรนะ
เครื่องบินสี่ช่องครับ
สี่ช่องสัญญาณอ่าโอเคนะครับมาดูกันเลยว่าเป็นไงบ้างครับผม
ครับทำวิษณุบ้างครับ
มาโชว์กันเลยครับ
ทำวิษณุบ้างครับ
ครั้งแรกนะที่บินขึ้นเองเอา
วิวิษณุวิษณุทำไมคุณชอบแอบข้างหลังคนจังครับผม ดูดูครับวิษณุสี ตุ๊จีนครับเสื้อสีแดงชอบแอบข้างหลังครับผม มาดูครับเป็นไงบ้างครับผม
ไปเลย
ไปแล้วครับไปแล้วครับ ไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับ
ขึ้นมาอัพขึ้นอัพขึ้นเออตรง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 ข้วานิดขวาหน่อยขวาหน่อยข้วาขวาขวาขวา
อัพขึ้นครับเอ ยใหญ่ครับเอ ย โอ้ขวา เฮ้ยไปแล้วต้นไม้ต้นไม้ไหม
เออเอออัพขึ้นอัพขึ้นอัพขึ้น
โอ้โห
ซ้ายซ้ายกดกดเออมามาขึ้นไปขึ้นไปบนขวาขวาขวาค่อยค่อยค่อยเออได้แล้วเว้ยได้แล้วเว้ย
อ๋อนิ่งแล้วครับนิ่งแล้วนิ่งแล้วครับนิ่งแล้ว นิ่งแล้วครับนิ่งแล้ว โอ้สุดยอดครั้งแรกในชีวิตครับผม
เฮ้ยเฮ้ยขวาหน่อยขวาขวาขวา
เอ้ยเตรียมหลบครับเตรียมหลบครับผมโอ้นิ่งแล้วครับนิ่งแล้ว
ขวา ขวา
นิ่งแล้วครับนิ่งแล้ว
มึงอัพลงหน่อยดิมึงจะอัพ
ขึ้นบนขึ้นบน
โอ้ไปแล้วครับ
ขึ้นสูง เอาคันเร่ง
ซ้ายซ้ายซ้าย
ไป
ลงหน่อย
ซ้ายขวาหน่อยขวา
สูงมัน ไปสูงเอ้ยระวังระวังต้นไม้
ขวาขวา
โอ้ยเย้ยต้นไม้โอ้ยโอ้ยโอ้ยตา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 ยต้องต้องจับไปก่อนครับเสียวต้นไม้ครับเมื่อกี้โอ้โห เอาที่สูงกว่าไม่งั้นจะปลอดภัยลูกเอ้ย โอ้ตื่นเต้นครับตื่นเต้นต้นไม้ครับเมื่อกี้นี่ครับ
เอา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 ก่อนแล้ว
ไปแล้วครับสูงนิ่งแล้วครับตอนนี้ติดลมบนแล้วครับผม ติดลมบนแล้วครับติดลมบนแล้วครับ มาแล้วครับมาแล้วโอ้โหนี่โค้ชใหญ่ครับโค้ชใหญ่ ท่านผอบุตรดาก็มาซ้อมเด็กใหม่ครับผม นี่ครับ
เอาเอา
ตอนนี้นิ่งแล้วครับ
เอาเอา
ดูเสื้อคนงานครับผม
เอามาหมดกัด
ครับวิษณุนะครับ
เอาเว้ย ขวาหน่อยเด้อขวาขวานิดนึงขวาขวา
ถามวิษณุนะครับ
ดูครับ
อ่าประคองไว้ประคอง
วิษณุขยับ
เด็กใหม่ครับเด็กใหม่
ตรงตรงวิ่งตรงตรงตรง
อีกสองคนให้กำลังใจดีมากครับผม
ตรง ดูไปดูกำลังใจว่ะตรงตรงออกขวาหน่อยขวาหน่อยขวาขวา
ดูครับสายตานิ่งมากครับ
โอ้ยมันจะวิ่งยังไงเข้ามานี่ เลย อย่าให้หัวมันเชิดอย่าให้หัวมันเชิด
มาแล้วครับไปดีครับ
ประคองประคองไว้เอาขวาหน่อยขวาหน่อยอย่าให้มันเอียงมาก
ดูครับผู้กำกับก็คอยบอกยิ่งกว่าถ่ายหนังสั้นเลยครับผม
เออประคองไปขวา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 
นิ่งๆเลยครับนิ่งแล้ว
นี่
ถือว่าบรรลุผลนะครับ
อย่าอย่าอย่ากดลงมากดิ
ผลิตขึ้นมาใหม่ก็ใช้บินได้เลยครับไม่มีอุปสรรคครับ
เออประคองประคองไปประคอง เนี่ยอย่าเชิดมากอย่าเชิดมาก
อุปสรรค ปัญหามันอยู่ที่การฝึกบินนี่แหละครับนี่ครับ
ขวาขวา
ซ้าย
เองรู้จักขวาซ้ายไหมนี่
เนี่ยผมก็หมุนซ้ายดิ
เฮ้ย
บอกขวาหมุนซ้าย
นี่ขวาขวาทางนี้ขวานี่เออ
เนี่ยผมก็นี่ผมก็นี่ขวาดิ
เอาซ้าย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 เออประคองตรงๆ
อ๋อนิ่งแล้วครับนิ่งแล้ว
นั่นแหละ ตั้งลำแล้วตั้งลำแล้วเออนั่นแหละประคองไปประคองไป
นิ่งแล้วครับผมมองไม่เห็นครับผมตรงไหนวะ
ขวาหน่อยขวาขวา
โอ้เห็นละ
บินออกไปไกลๆเลย อย่ามาอยู่บนหัวกูเวียนหัว
โอ้เวียนหัวเว้ย โอ้
เออเอาตั้งลำไปตั้งลำตรงๆ
อ้าวฝึกบินนะครับนิ่งแล้วครับผมนิ่งแล้ว
ตรงโอเคขวาหน่อย
ดูครับ นักบินผมครับดูครับหล่อมากครับ ดูตอนนี้ตอนนี้นักบินมาทำอะไรครับ
ครับพิษณุอย่าออกกระลองครับนะ
ตอนนี้นักบินมาทำอะไรครับวันนี้ครับ
มาบินเล่นติดต้นไม้เฉยครับ
ติดต้นไม้นะครับมาดูกัน หาอะไรครับ
หาไม้ไผ่มา
วิษณุ อะตรุษจีนเสื้อแดง
วิษณุ
ไม่รู้เขามองอะไรครับมาดูกันครับ ต้นไม้ยูคานะครับที่ใหญ่สุดในโรงเรียนครับก็เพลินว่ามันใหญ่ยังไงครับถึงน่าสนใจมากครับนี่ครับไอ้แดงๆนี่ครับ ผลสุดท้ายก็เป็นอย่างนี้ครับท่าน บอกเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเขาก็เลี้ยวซ้ายนะครับอือหือ เป็นเรื่องปกติของนักบินมือใหม่ครับผม แต่เมื่อก่อนผมก็เคยปีนมาแล้วครับต้นนี้นะครับฝึกบินใหม่ๆก็จะเป็นที่นี้แหละครับผม เอาบินนะครับเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวจะได้ไป
ซ้ายขวาซ้ายกระดกกระเดกหน่อย อ่าต้องมีวิธีนะครับมีวิธีครับต้องใช้รีโมทช่วยครับผม
ถ้ามันตกลงมาไป
พอบุดากำลังหาวิธีใช้รีโมทช่วยครับ ยังไงก็ได้เอาลงมาให้ได้ก่อน อ่าบินแล้วครับบินแล้ว
โอ้ยแบบ
มันไม่ชนเลยนะ
ไปบ่ได้แล้ว
มึงคอยดูเหอะมึงจะเอให้ใหญ่ให้เห็นมึงวิ่งหนีแล้วกัน
มันเที่ยงนะ หมดแล้วสุดเห็น
ฝีมือนักบินครับผม ก็จะเป็นที่นี่ครับมือใหม่หัดขับครับ
วาย
แต่ก็เลือกเลือกต้นที่ใหญ่สุดในโรงเรียนนะครับผมเขาเลือกได้ดีมากครับ ทำไมคุณเลือกได้ต้นใหญ่ดีจังเลยครับผม
ต้องหา หาไม้แล้วก็ขึ้นไปสอยตรงนู้น
ดูครับกำลังกำลังปีนต้นไม้นะครับ กำลังหาวิธีครับนู่นครับ ไอ้แดงๆนู่นครับเป้าหมายเขา เอาขึ้นยังไงทีนี้ ดูทักษะชีวิตเขาครับ การเอาตัวรอด ลูกพี่ใหญ่นู้นครับอยู่ ปลายต้นไม้นู่นครับ
ให้ลูกพี่ใหญ่เอาตัวรอดก่อน
ตอนนี้ลูกพี่ใหญ่ต้องเอาตัวรอดด้วยนะครับผม สูงมากเลย
ถอยอีกถอยก่อน โอ้ยก็ถอยเข้าเกินแน่ไปอย่ามา
ลูกน้องทำกรรมลูกพี่ไว้ ได้แล้วครับลูกพี่ใหญ่จับได้แล้ว ตอนนี้ลูกพี่ใหญ่ก็ต้องระวังอย่างสูงครับระวังอย่างสูงเพราะว่าอยู่สูงมากครับตอนนี้ เอาเราก็ถอยออกมาครับระวังไม้มันจะหล่นใส่หัว
โอ้ยไม้เดียว
ถึงแล้วถึงแล้วนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว นิดเดียวนิดเดียวอ่ารู้ครับใกล้แล้วครับผมใกล้แล้วใกล้แล้วนิดเดียวนิดเดียว หนึ่งสองสาม แย่ไข่มดแดง โอ้นิ่งมากเลย มันเข้า ช่องกิ่งไม้พอดีครับผมแต่ก็ มาไม่เหลือบาปกว่าแรงพอบุดาครับผมเอาไกลแล้วนิดเดียว นิดเดียวนิดเดียวเอาแล้วแล้วเอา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 โอ้โหระวังหัวไม้ระวังหัวไม้ เอามีคนจะรอจับด้วยก็มีฮะไอเสื้อแดงครับ
มึงเชื่อไม่ได้เหรอ
ไอเสื้อแดงหัว
วิ่งแน่นอน ให้มันบินลง
นิดเดียวนิดเดียวติดปีกติดหาง เหนื่อยแล้วครับอยู่บนต้นไม้เหนื่อยแล้วครับ
พูดถึงต่อมาว่ามีไอ้ต่อต่อ
ติดปีกติดหางนิดเดียวนิดเดียว โยกเอาถูกแล้วถูกเครื่องบินแล้วเอาไม้เกาะเครื่องบินลงแล้วได้เอาเอา เออ โอ้โหหัวทิ่มเลย หักเลยโอ้ใบใบหัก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  ลงก็ลงแม่นเกินไม่ลงไหนเอาลงหัว เฮ้ยเอาไม้ลงเฮ้ยระวังระวัง ถอยก่อนถอยลงเอาไม้ออกก่อน พอบุดาก็ระวังด้วยนะครับผมสูงมากครับผม เอาเครื่องบินออกมาก่อนยกเครื่องบินออกมาก่อนลูกเออ ทนถอยถอยคนถอยไม่ต้องไม่ต้องถอยออกมาแล้วก็ปล่อยไม้เลยถอยมา อ่าโอเคแล้วจับแล้ว อ่าโอเคเอาพอบุดาสบายแล้วทีนี้เบาตัวครับ <laughs> สมัยก่อนเมื่อฝึกบินให้เด็กๆเขาก็จะ ต้องปีนต้นไม้เก่งแบบนี้ครับต้องต้องฝึกการปีนต้นไม้ด้วยไม้พวกนี้ห้าม ห้ามหายนะเพราะต้องใช้บ่อยมากครับ <laughs> ใหญ่มากครับสูงกว่าสูงสูงกว่าคนอีกครับผมลำนี้ พอบุดาลงมาแล้วครับ นะครับ คนปีนต้นไม้เก่งครับสมัยเด็กก็ จิ๊บจิ๊บนะครับแต่ตอนนี้อายุมากแล้วครับไม่ใช่เด็กแล้ว <laughs> แก่แล้วก็ต้องมาปีนครับผมเพราะลูกๆปีนไม่ได้ครับ <laughs> สูงเกิน คนที่จะบินเครื่องบินเก่งได้ต้องฝึกปีนต้นไม้เก่งๆด้วยนะครับผม เอาไปรับไปรับลูกพี่หน่อยไปรับลูกพี่หน่อย เอาหามลงมาหาลูกพี่หน่อยหาลูกพี่หน่อย ดูครับดู โอ้โห เอ้ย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  เรียบร้อย เรียบร้อยก็คือใบพัดหักเรียบร้อย ใบพัดใบหนึ่งก็หลายบาทเหมือนกันนะกี่บาทพ่อบุดา
นี่ครู
ร้อยกว่าบาทนะครับ
ครู
ไม่ไม่
ครู
ไหนครับนี่ครับใบพัดร้อยร้อยกว่าบาทเองครับผมใบหนึ่ง เออดูดูดู ดูครับต้องรับผิดชอบแล้ว
สัมภาษณ์หน่อยว่ารู้สึกยังไง
เอาสัมภาษณ์หน่อยคุณรู้สึกไงครับ
รู้สึกเสียใจครับที่ทำลงไป
เป็นเรื่องปกติของมือใหม่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แต่ต่อไปถ้าเกิดต่อไปถ้าเกิดว่าแบตมันจะหมดมันจะอ่อนใช่ไหม
ครับ
มันจะบินไม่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 เร็วขึ้นก็ต้องระวังเนาะก็ต้องหาพื้นที่ว่างไว้ไว้ก่อนครับวันนี้เขา เพิ่งฝึกบินครั้งแรกในชีวิตหรือเปล่านี่
ครับครั้งที่สองครับ
ครั้งที่สองไม่เป็นไรครับเพิ่งเพิ่งเพิ่งฝึกบินอยู่นะครับเนาะต่อไปจะเก่งเนาะทีนี้เนาะ
ครับ
โอเคเยี่ยมเลยครับผมให้กำลังใจลูกๆครับผม นี่ครับพอบุดาเตรียมเสื้อมาขึ้นต้นไม้อย่างเดียวโดยเฉพาะ
เดี๋ยวมาขึ้นต้นไม้เอง
<laughs> โอเคครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ไปแล้ว